เอาเลยเบิ่ง <laughs> ไข่สาก็เป็นพวงเป็นพวงพี่น้องบ่ได้ มักไข่สาเป็นพวง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ่อกับผมจ่ากวางพี่น้องครับ มาอีกแล้วครับพี่น้อง รอบนี้ น้องงัวแต่ว่าเอามา ต้มเพี้ยพี่น้องครับ ต้มเพี้ยเนาะ ต้มเพี้ยน้องงัว <laughs> เบิง เดี๋ยวเดี๋ยวหูยฮ้อนตัวนี้ ฮ้อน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 เบิงพี่น้อง โอ้บักยางเงาเลยเบิง <laughs> ไข่สาก็เป็นพวงเป็นพวงพี่น้องบ่ได้ตัดครับเดี๋ยวแต่ว่าเตรียมกรรไกรไว้เรียบร้อยแล้ว เนาะ เอา เอาน้ำลงบัด เพี้ยล้วนๆพี่น้องครับเอิบอืม <laughs> เป็นอย่างข้างในนี่ มีบักพริกเนี่ยมีหอมน้ำ เอา มันสิล่น อันนี้เนาะ มันสิล่นมันสิล่นพี่น้องเอา เบิ่ง นั่น เดี๋ยว <laughs> จะเป็นอย่างติจะติจับอย่างกวนพี่น้องมันนุ่งตุงนังกันที่ เอา เอาลงไป นิดนึง เอา มาบ้านพี่น้องแซ่บๆกับจ่ากวาง แจ่ว แจ่วไว้ข้างๆเนาะ มามาพี่น้อง อืม จังบักเกียง โอ้ ฮ้อนบ่ติ ยังบ่ฮู้ครับ อืม ไปได้พี่น้อง บ่ปานใดความร้อน แล้วตั้งแต่น้องน้อยน้องใหญ่เนาะ มักกะสาเป็นพวง อืม ต้มขมต้มเพี้ยอุเพี้ยแล้วตั้งแต่ผู้ถนัดเอิ้น พุ่นเป็นหน่วยก็เปาะแปะ ถ้าน่วงงัวออกแล้วเพิ่นว่า คันเอาไปต้อนกันเพิ่นว่า จังแม่นคนฮักกันเพิ่นว่า <laughs> คันออกแล้ว ออมเอาไปแบ่งกันพี่น้อง เพิ่นจังเอิ้นว่าคนฮักกันพี่น้อง <laughs> เอาพี่น้องครับต้มเพี้ยน้องงัวนะครับใส่เพี้ยนะครับล้วนๆเลยนะครับขมๆฝากพี่น้องทุกๆท่านนะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ